ในที่สุดก็มาจนได้ครับ สวนทานตะวันน้องพุงโต้น <laughs> ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสู่ผู้สู่คนครับพบกับผมอีกแล้วครับ ปามมีกับซ่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็พาน้องพุงโต้นมาเที่ยว ทุ่งทานตะวันณอ่างดอกกรายครับ ที่มามามื้อนั้นก็มาค่ำมามืดครับที่มามีงานวันพ่อนะครับอยู่ข้างๆหอไอเฟลนะครับทางเทิงนะครับหรือว่าหอคอยครับ วันนี้น้องพุงก็มาจนได้ครับ มาฮอดแล้วครับผม มันก็ต้องจอดรถไว้อีกฝั่งหนึ่งครับต้องข้ามสะพานไปครับผม มันสิมีสะพาน เชือกที่เข้าเฮ็ดใหม่นะครับมันเป็นสะพาน ข้ามคลองระบายน้ำหรือประตูน้ำตรงหน้าอ่างเลยครับมันสิมีประตูน้ำแล้วก็เป็นคลองระบายน้ำแล้วก็สิมีสะพานที่เพิ่นเฮ็ดใหม่ข้ามไปครับฝั่งตรงข้ามก็สิ เป็น สวนทานตะวันครับ ฝั่งนี้ก็อีเป็นมุ้งจอดรถหรือว่าฝั่งหอไอเฟลนะครับผมผู้ใดเคยมาก็อาจสิฮู้ดีครับ นี่ก็พาน้องพุงมาเที่ยวครับ บรรยากาศก็ดีครับร่มรื่นร่มเย็นครับ แต่ครับ <laughs> แล้วก็แต่คือเก่าครับ มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ มาสายครับผม <laughs> ประมาณ เที่ยงแล้วครับ ผ่านตะวันหน้างอหมดแล้ว <laughs> มาสิมาแต่เช้าแล้วครับติดภารกิจหลายอย่างครับก็เลยว่าก็สิมาฮอดก็เที่ยงพอดีครับ แต่ก็บ่เป็นหยังน้องพุงโต้นก็ได้ได้มาเพิ่นก็ดีใจอยู่แล้วเพิ่นก็ฮ้าวดองๆพุ่นน่ะเว้ย ย่างไป สวนไปชมบรรยากาศกันเลยครับผม เว้ยไปก็ มีแต่ดอกหน้างอครับมันแก่เบิดแล้วครับคันมาแต่อาทิตย์ที่แล้วนี่ที่ว่ามาเที่ยวเท่านั้นนะ ว่างานวันพ่อนะพอดีครับแต่นี้มันแก่แล้วครับหน้ามันงอแล้วมัน ไอ้กีบมันสิหล่นหมดแล้วครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังครับสำหรับน้องพุงครับได้มาแล้วความพยายาม ของเขามีครับ เลาะหาถ่ายรูปจนได้ครับหาดอกบานเลาะหาต้นนั้นต้นนี้ จนได้ถ่ายรูปได้บรรยากาศก็โอ้ได้หลายรูปอยู่ เฮียนนะตั้งใจสิมาแล้วบ่ผิดหวังคือเก่าบ่เดะ หาถ่ายรูปจนได้ครับผม หลังจากถ่ายรูปอยู่หั้นก็ยกหนึ่งครับ ถ่ายให้ก็ได้หลายรูปอยู่ สิถ่ายรูปคู่ก็บ่มีผู้ใดถ่ายให้ ก็เลยใส่เขาเจ้าหั้นแหล้วคนก็มาหลายอยู่ครับผม ใส่เขาเจ้าถ่ายให้ครับ ผู้ใดผ่านมาก็ใส่เขาถ่ายให้ <laughs> ก็คนมาเที่ยวก็หลายครับ บ่ขาดสายครับบรรยากาศก็ดีครับขนาดเที่ยงแล้วครับยังบ่ทันฮ้อนครับ มีคนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอบินดอกบินโดรน ตามภาพตามคลิปที่เห็นนี่นะครับผม หลังจากเลาะถ่ายรูปเมื่อยแล้วเด้ก็หิวว่าเนี่ยน้องพุงโตนล่ะ ดีใจก็พอใจแล้วก็ ไปหาอะไรกินมาเนี่ย ไปก็ได้อันนี้แล้วมันเนี่ย ร้านอาหารแถวนั้นนะครับ ไปได้ที่ น้องแอนกุ้งเต้นว่าซั่น อ๋อ พาน้องพุงไปกินข้าวครับ บรรยากาศดีคือกันครับ เป็นแพอยู่ริมน้ำครับ สั่งกับข้าวมาก็ สามสี่อย่างนี่ครับ ก็มีกุ้งเต้นครับ ตามสไตล์ครับ ได้มากินก็ต้องกินกุ้งเต้นครับ แล้วก็ ส้มตำ แล้วก็ต้มกระดูกอ่อน ตำ ไอ้ข้าวโพดไข่เค็มว่าซะ ถูกใจน้องพุงโต้นเลยครับ ก็กินข้าวกันอิ่มแล้วก็กลับ เพราะว่ามันเนี่ยนี่ล่ะเท่าที่เห็นน้องพุงโต้นนี่ครับ บ่ได้ถ่ายหนูนอนพุงโต้นกินคักครับ รบกวนเวลาเขาครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาบรรยายเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งนี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพุงโต้นกับผมครับเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับสิพาไปเพิดไปเพลินไปแซ่บบักคักมุ้งใดก็ค่อยว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม